Dave Bautista ได้มีการออกมาเปิดเผยความในใจถึงอาชีพนักแสดงของเขานะฮะ แล้วก็เป็นการเตรียมที่จะบอกลาบทของ Drax the Destroyer ด้วยฮะ
Film Force SHOT NEWS
ซึ่งตัวของ Dave Bautista นะครับได้มีการพูดคุยกับทางสื่ออย่าง จี คิว นะฮะ แล้วก็มีการบอกถึงการอำลาบทของ Drax the Destroyer เขาบอกเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผมไม่เคยต้องการจะดังเหมือนกับ The Rock นะ ผมแค่อยากเป็นนักแสดงที่ดี แค่เป็นที่ได้รับการยอมรับในฝีมือการแสดง Dave Bautista พูดถึงว่าเขาเนี่ยยินดีที่ได้ร่วมงานกับผู้กำกับหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรอันจอห์นสัน แซมแมนเดส หรือว่าจะเป็นเจมส์กันก็ตาม ผมเป็นคนกลัวในสิ่งใหม่ๆนะ แต่ผมบังคับตัวเองแม้ว่าจะมารู้สึกว่าหยีทีหลังก็ตาม แต่ถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่มีทางที่จะเดินหน้าได้นะครับ แกบอกว่าผมรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้มารับบทของ Drax ผมรักเขานะ แต่ในขณะเดียวกันผมก็โล่งอกที่มันจบลง แสดงบทนั้นไม่ได้สนุกตลอดนะครับ มันเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆที่ต้องมาแต่งหน้า การที่มีเมคอัพต่างๆอยู่บนหน้าตลอดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันเหนื่อยล้ามากๆเลย แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยไม่อยากจะให้คนนึกถึงผมในบทของ Drax the Destroyer เท่านั้น เพราะว่ามันเป็นบทที่มีบทบาทฮาๆ เพราะเวลาที่คนนึกถึง Drax เนี่ยจะนึกถึงแต่ฉากฮาๆที่ตัวของ Drax มันทำ และก็ตัวของผมเนี่ยอยากจะแสดงบทที่มันเน้นดราม่ามากกว่านี้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวของ Dave Bautista แกเนี่ยแกเป็นนักแสดงคนหนึ่งนะ แกเป็นนักมวยปล้ำที่ผันตัวเป็นนักแสดงได้ได้มีประสิทธิภาพคนหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ติดตามผลงานของ Dave Bautista มาตลอดเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแกเนี่ยเล่นบทที่เป็นบทดราม่าได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แล้วตัวของแกเนี่ยนอกจากบทดราม่าแล้วเนี่ยฉากบู๊ที่แกเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่นเลย เอาตรงๆนะ ผมรู้สึกว่าแกเล่นหนังได้ดีกว่าวินดีเซลนะครับ กระซิบบอกแล้วกัน แล้วทีนี้พอแกมาบอกว่าแกจะอำลาบทของ Drax the Destroyer เนี่ย มันก็เลยเป็นการอนุมานได้นะครับว่าแสดงว่าที่มีหลายๆคนนะครับ สื่อหลายๆเจ้าที่เขาออกมาบอกว่า Guardians of the Galaxy สาม เนี่ยมันจะมีหลายตัวละครที่มันจะจากไป มันจะมีหลายตัวละครที่มันตายเนี่ยผมว่า Drax the Destroyer น่าจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่จะตายใน Guardians of the Galaxy ภาค สาม แต่เชื่อเถอะ เชื่ออย่างผมไหม เหมอเหมอนะ เหมอเหมอ Drax the Destroyer ไปโผล่อยู่ใน ดี ซี เร็วๆนี้แน่นอน เพราะแกเป็นเพื่อนรักเจมส์กันแล้วครับ แล้วก็เหมอเหมอนะ เหมอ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 ไปโผล่เป็น Black Adam ตลกเลยนะฮะ ฮาเลยนะฮะ ถ้าสมมุติ Dave Bautista ไปโผล่เป็น Black Adam ในจักรวาล ดี ซี ใหม่ที่เจมส์กันกำลังสร้างอยู่ตอนนี้ ผมว่า <laughs> โอ้ยมันเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดมากแต่ที่ผมพูดนะ บทสัมภาษณ์ของ Dave Bautista ส่วนหนึ่งนะครับ และส่วนที่ผมพูดข้างหลังเนี่ย มันเป็นแค่ข่าวลือข่าวหนึ่งนะครับ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็พอ รอคอยติดตามกันในอนาคตนะครับว่าเรื่องราวของ Dave Bautista จะเป็นอย่างไร แต่ผมรอคอยดูผลงานการแสดงของ Dave Bautista ต่อไปนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel